โอเคพี่น้อง สุกแล้วครับ สุก สวัสดีครับพี่น้องพบกันอีกแล้วครับกับบ่าวหมีพากินพาเที่ยว and fishing ครับผม วันนี้วันอาทิตย์อยู่บ้านครับ บ่าวหมีสิมา ขั่วไก่บ้านกินครับผม เฮ็ดกับข้าว กินข้าวเช้าครับ ขั่วไก่บ้านครับผม ไก่บ้านแท้ๆเลยครับ เขาเจ้าซื้อมาเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แล้ว เขาเจ้าว่ามันจิกกินขนกัน เขาเจ้าก็เลยเอามาขายให้ตัวละ100ครับ ก็เลยให้ลุงมาสังหารให้ ก็ สับมาเรียบร้อยหน้าตาแบบนี้ครับ สับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิมาขั่วครับ เครื่องตำไปแล้วครับ บ่าวหมีก็จะเอามันไก่นี่แหละครับขั่วเครื่องก่อนเครื่องเทศนะครับ โอเคติดตามครับผม ขั่วไก่ที่แซ่บครับมื้อนี้ เอามันไข่มันไก่ มันหลายๆครับ เอามาขั่วพริกแกงก่อนมันเป็นมันไก่ พริกแกงตำเรียบร้อยตำเองนะครับพริกแกง ขั่วพริกแกงก่อนครับ ขั่วเครื่องก่อน เครื่องกับมีข่าตะไคร้ เทียม พริก ไทยเม็ดนะครับตำร่วมกัน เข้าท่านี่แหละครับ ไฟแห้งครับเบาไฟ เอามันไก่มาขั่วมันมากัน มันแตกมันออก เอา เครื่องแกงลงเลยครับ ขั่วแกงมันหอมกันครับแล้วค่อยเอาไก่ลงมาขั่ว ครับ แทน หอมแล้ว ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ไก่ลงไปขั่วเลยครับ ขาดบ่ได้ครับ น้ำล้างครกขาดบ่ได้เลยพี่น้อง แล้วก็ขั่วไปเรื่อยๆ ตั้งให้มันเดือดไปเรื่อยๆ เราฝาปิดไว้นำก่อนครับ อีกสักประมาณ 10 นาที 10 นาทีต้องมาเบิ่งกันเทื่อหนึ่งครับ มาเบิ่งครับ ผ่านไป 20 นาที ว้าว พี่น้อง สุกแล้วล่ะครับ แต่ว่าน้ำบ่ทันบกปานใด เดี๋ยวปรุงก่อนก็ได้ครับ ปรุงเลยครับ ปรุงไปก่อน ชูรสครับ แม่นบ่ เอ้ย อันนี้บ่แม่นพี่น้อง น้ำตาลตัวนี้ โอ้ย เกือบไปแล้ว นี่ชูรสครับผม ใส่ชูรสเข้าไป ช้อนเดียวพอ เกลือครับ ตามด้วยเกลือสักนิดหนึ่งครับผม เกลือ คนแหน่จักหน่อย ซิมเบิ่งจักหน่อยครับ จางจักหน่อย เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยครับ น้ำปลาร้า อ๋อ ใส่หลายๆ ส่ำนี้พอแล้ว โอเคครับพี่น้อง แซ่บครับผม เดี๋ยวปิดฝา รอน้ำบกลงจักหน่อยครับ พอดีเลย โอเคพี่น้อง สุกแล้วครับ ใส่ผักเลย ผักนี่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ผักก็มีใบมะกรูดซอยนะครับ เนื้อไก่ ใบมะกรูดซอย ต้นหอมซอย นั้นใหญ่ๆ แหน่จักหน่อยครับ ซอยหยาบๆ ต้นหอมผักชี โรยลงไปครับ ต้นหอมผักชีโรยลงไปแล้ว <coughs> เป็นว่าเสร็จเลยครับ ตักเสิร์ฟได้เลยครับผม เรียบร้อยแล้ว พร้อมรับประทาน โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขั่วไก่ ขั่วไข่ เอ้ย ขั่วไก่ตามสไตล์บ่าวหมีครับผม ผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวหมีแหน่เด้อครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ ที่จะได้บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขั่วไก่บ่าวหมีเสร็จแล้ว พร้อมรับประทานแล้วครับ แซ่บนัวครับผม มาเด้อครับ กินข้าวเช้านำกันบัด <coughs> ขั่วไก่สุกแล้ว หอม ต้นหอมขนาดเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ